ตกกลางค่ำกลางคืนมากก็เฮ็ดอยู่บ่น้องนี่นะ
ก็เฮ็ดกลางคืนก็ลุก็ลุกมาถมลุหมดคืน จูดเมี้ยนแล้วก็ลุถ้าบ่ถมมันก็เป็นขี้เถ้า
อันไม่เห็นบ่
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องอ่ะบ่เสียงก็มาบ้านลงนาคำพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามาหาน้องราตรีพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้มาหาน้องราตรี สัมภาษณ์จักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกันเนาะ แวะเข้ามาเล่นน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่พอดีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทานเฮ็ดหยังอยู่คุกคุกคั่วอยู่เนาะคอนกลุ่มกุ้มอยู่ อ๋อตั้งยันนี่เนาะนี่มาได้เกณฑ์เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้พี่น้องเอ้ย อืมอันนี้บ่ได้นัดหมายได้พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดอันน้องสบายดี
สบายดี
อ๋อกำลังเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
ถมถ่านอยู่
ผมทาน
โดย
อ๋อเฮ็ดแลดสิเลยบ่
แม่น
โอ้ลึกอีเด้อพี่น้องเอาไปเข้าห่มพุ่นก่อนซะเนาะ อืม อืม อ๋อเฮ็ด ได้กูเกลียแท้เป็นมียิ่งนี่คือเฮ็ดได้คือปานผู้ชายนี่บ่ล่ะ
ก็เคยเฮ็ดแหละอ้าย
อืมเฮ็ดทานนี่บ่
โดยเฮ็ดมาแต่น้อยพู้น
อ๋อ ว่าอยู่กันพี่น้องเนาะ สิเว้าก็ปลูกผังมาตั้งแต่น้อย
โดย
อ๋อเริ่มเฮ็ดแต่จักปีแล้วจำได้
อ่าแปดเก้าปีก็เห็นรถ <laughs> ใหญ่มาแล้วก็ได้เฮ็ดถ่านเลย
แปดเก้าปี
โดย
อ๋อ ดูดูอันแปดเก้าปีตอนนั้นนั่น อันเจ้าอยู่น้ำยายป่ะตอนนี้ฮะโทษเด้อ
โดย อยู่ตั้งแต่อั่น <laughs> เกิดมาแต่ท้องแม่พู้นแหละ แบบว่าเพิ่นพากมาแต่ไทยให้แม่แม่เฒ่าเลี้ยงเลย
อ๋อ โอ้จะแสดงว่าเจ้าเกิดอยู่ฝั่งไทยด้วยสะบ่
โดย เกิดอยู่ไทยแล้วก็
เกิดมาเกิดอยู่ไทย
แม่พากมาให้แม่เฒ่าเลี้ยง
อืมโดยโดยโดย นานเลยเนาะ
โดย
จำความได้บ่
บ่รู้ <laughs> บ่ได้ดอก
อื
ยังบ่ได้เป็นปีเป็นเดือนซ้ำ
ม อ่ะคือคลอดแล้วขามส่งมาเลย
โดย โดย
โอ้ก็สิ จำบ่ได้แล้วสินะเคยเห็นหน้าแม่อยู่บ่
บ่เคย
อืมคือจนฮอดปัจจุบันนี้เลย
โดย
อืมจักเป็นมาจังใดเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยเอาบ่เป็นหยังซะเนาะตอนนี้ก็อยู่กับยาย
โดย
อืมอ้ายอยู่อยู่ว่ามื้อนี้ไปไสอะ
บ่อยู่เพิ่นเมือเอาข้าว
เอาเข้า
โดยข้าวสารนี่แหละ
อืมเอาเข้าอยู่ไสน่ะ
อืมอยู่แถวเซโนพู้นแหละ
อ๋ออยู่สินู
โดย
โดยโดยไปแต่เช้าเพิ่นบ่
อ่าแม่น
อื
แบบว่าเพิ่นจ้างรถไป
ม อืมอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเจ้าแต่แต่แท้บ่
โดยหักแบบว่าแม่เดียวแต่คนละพ่อ
อ๋อแม่เดียวคนละพ่อ
โดย
อ๋อโดยโดย อืมแต่ว่าก็ถือกันอยู่มั้งเนาะ
<laughs> ก็ถือ
<laughs> ส่วนหลายอันบ่ค่อยถือกันนะส่วนหลายกัน
โดย
อืม
กะถือกันอยู่
อืมหากินหาอยู่ก็
โดย
ปองรองกันดีอยู่เนาะ
โดย
ดีแล้วล่ะเนาะ
ไปตัดฟืนกับไผนำกัน
อ๋อ อืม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  อ้ายก็เพิ่นก็ฮ้องเพลงม่วนเนาะเห็นในคลิปของช่องว่าสาบุญบรรณา
โดย เพิ่นก็พอร้องได้อยู่
อืม เป็นนักร้องเด้นี่เนาะ ก็สิว่าเพิ่นเลือกทางเป็นนักร้องบ่
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ หักก็ร้องธรรมดาแบบในงานดองอิหยังนี่แหละ
อืมอ๋อไปห้องตามงาน
โดยถ้าเพิ่นให้ไปร้องก็ไป
อ๋อคือว่ามีจ้างมีหยังก็ไปจังซี่เนาะ
โดย ร้องไปซื่อก็ไป
อืมคือบ่ได้จ้างบ่ได้หยังอยู่ที่เฮามัก
โดย
เอาตามงานตามหยัง งานรองงานหยังไปสิเนาะ
โดย
ดูดูดูดีแล้วล่ะเนาะต่างคนต่าง หาความฝันบ่คือกันอืม เอ่อกินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้ฮะ
กินแล้ว
เอ่อได้เฮ็ดหยังสู่อันยายกินมื้อนี้ฮะ
อ่อมหมักมี่
เอาหมูมี่
โดย
อืม อืมอืมอืม ข้าวเที่ยงเนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวป้าฮ้อนแท้พี่น้องเลย เพิ่นก็เฮ็ดทาน อืมตกกลางค่ำกลางคืนมาก็เฮ็ดอยู่บ่น้องนี่นะ
ก็เฮ็ดกลางคืนก็ลุก็ลุกมาถม ลุหมดคืน
เอ้ามันบ่ได้แบบ ถาวรบ่อันถมทานนี่แบบใดเนาะ
แบบว่าถาวรหั้นแหละ แบบว่าจูดเมี้ยนแล้วก็ลุ ถ้าบ่ถมมันก็เป็นขี้เถ้า
มันไหม้เห็นบ่
โดย
อ๋อเอาง่ายๆจะคือซื้อน้องนี่ต้องเอาขี้ดินถมตลอด
โดย
โอ้แบบนี้ตกกลางค่ำกลางคืนมากก็ต้องเฮ็ดตัวซะเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเลยเนาะ คักอยู่เด้อน้องราตรี สมชื่อได้เนาะราตรีพี่น้องเลย อืม ถือว่าสู่ชีวิตมาตั้งแต่ เจ็ดแปดปี
โดย
อืมเอาง่ายๆจะคือน้องนั่นปลูกผังกับเฮ็ดกับทานเลยเนาะ
โดย
แจ้งเกิดอยู่ทานเลย
โดย
อ๋อ ดูดูดู อืม อืมบัดนี้อัน อ้ายก็บ่เคยเข้ามาเด้อโทษเด้ออัน อ่าตามมาเนาะบัดนี้มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือนี่ที่มาที่ไปนี่เป็นอะไรเนาะก่อนหน้า
ก็ ส่ำค่าเพิ่นช่วยเหลือมานี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายอยู่
อื
ช่วงนั้นก็บ่ดีขึ้น
ม โดยโดย
<laughs> นอนในขี้ดิน แต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ได้ช่วยก็
นอนในขี้ลิน
โดยแบบว่าต่ำไปเลยหั้นนะ ก็แบบแบบเรือนครัวนี่แหละแต่เก่านะ
อ๋อ ที่ผ่านมานั่นบ่
โดย
โดยโดยโดย มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามา เข้ามาช่วยเหลือก็ถือว่าตอนนี้เนาะ
โดยดีขึ้นหลาย
อืมดีขึ้นได้เนาะ
โดย
อืม อืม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 ดีนะเป็นคนขยัน สิ่งที่เฮาขยันเพิ่นเห็นความงามความดีเพิ่นก็ ช่วยเหลือเฮา
โดย
อืมโดยโดยโดย ตัวนี้ก็ ว่าสิเฮ็ดเพื่อนใหม่บ่
โดยหากถ้าเสาอยู่เพิ่นยังเฮ็ดเสาบ่แล้ว
อืมใช้อันปุกอยู่ใช้นะมองได้นะ
อยู่เทิงนี่
อยู่
อันวิทย์แบบว่าวิทย์ป่านี่ก็แม่น
อ๋อบ่ได้อยู่นี่
บ่
อ๋ออันบัดนี้บ้านหลังนี้ได้สะอยู่นี่ได้สะ
ก็แม่นนี่แหละก็จนเพิ่นได้หนีพู้นแหละจั่งมา
อ๋อ
แบบว่าอยู่พุ่นก็เพิ่นบ่ให้เฮ็ดถ่านเดะ ได้แต่ไปนอนกลางคืน
หม่องที่สิปลูกบ้านหลังใหม่นี่เนาะ
โดย
โดยโดย แต่หมองนี่นั่นอ่าเฮ็ดทานก่อน
โดย
โดยโดยโดย เป็นกกกล้วยกกหยังนี่ก็แม่นบ่ได้ของเจ้าได้ปลูกนี่เนาะ
โดยแม่น
อ๋อเป็นกกกล้วยกกนี่สมปีเนาะ อยู่จักปีแล้วเนาะจำได้บ่อยู่นี่
อ่าก็ประมาณหลายปีเติบ ซาวปลายแล้วบ่จัก เขตนี้นะ
อ๋ออยู่นี่บ่
แบบว่าก็บ่ได้อยู่นี่แบบว่าหักเขตเดียวกันหั้นนะ แต่เก่าปลูกอยู่ทางพุ่นหักย้ายมาอยู่พี้ เพิ่นให้ย้ายเดะ
โดยโดย
หลายบ่อนย้ายแล้วตั้งแต่น้อยนะจนใหญ่
อื ม ถือว่าอยู่นี่ก็นานเลยเนาะชาวกว่าปี
โดย
ปลูกผังอยู่กับทานเลยเห็นว่า เนาะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเนาะถ้า อายได้พี่น้องเอ้ยถ้าอันผู้ชายนี่ สามารถเปรียบเทียบกับน้องราตรีนี่ ผู้ชายแท้ๆนี่บางคนนี่ฮอดบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในพี่น้องแต่น้องราตรีจะเป็นผู้หญิง เนาะ เฮ็ดทานเฮ็ดหยังตั้งแต่จำความได้
โดย
บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มเฮ็ดตลอดเลย
โดย
อ้าวตัวพี่น้องเอ้ย ยอดนี่เนาะ อันน้องอายุจักปีแล้วตอนนี้ฮะ
สิบห้า อ่า เดือนแปดนี่ก็สิบหกเลย
เอ้าอายุสิบห้านี่บ่ซ่านี่
โดย
โอ้นึกว่าประมาณ
<laughs>
ยี่สิบประมาณสามปีท่านฮอดเนาะ
บ่ หาก็สิบห้าปี
โอ้เป็นน้องน้องทงด้วยนี่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย น้องทงกับคล้ายๆกันเนาะเฮ็ดทานเฮ็ดหยังนั่น
โดย
กูกูคั่วคือกันอันนั้นก็โอ้ลึกดีดอก แต่ละคน เฮ็ดทานเฮ็ดหยัง หาอยู่หากินง่ายได้ก็มีแต่ปลาแต่หยังเนาะหมองอยู่
โดยก็สบายอยู่ยามพ้นการหาหน่อไม้
อืมมีแต่ปลาไม่ไล่นี่เนาะ
โดย
ใกล้สิฮอดอันสงกรานต์นี่เนาะได้วางแผนสิหาเล่นใช่อยู่บ่
โดย <laughs> บ่ บ่มีดอก
หืม
ก็บ่ได้ไป แต่ละปีก็ถ้าแบบมีหมู่แบบรถใหญ่ชวนไปก็ไปส่งผักอะได้ไปอยู่
อ๋อ
ถ้าบ่มีเพิ่นชวนไปก็บ่ได้ไป <laughs> บ่มีรถ
โดยโดยแต่ปีนี้ก็เฮายังมองบ่เห็นเนาะ
โดย
จังไดก็คือว่าในปีนี้ก็ โรคระบาด
โดย
จักเพิ่นสิให้จัดหรือบ่เนาะ เออต้องติดตามอีกต่อไปยังอีกบ่กี่มื้อเอง อัน ไปทำบุญทำหยังสิได้เสียเนาะไปอยู่วัดใช่
บรรทัดนี่ดิ
อ๋อไปบรรทัดนี่เนาะ
โดย
อื
ก็แบบมีหมู่ชวนไปก็ไปอยู่
ม ไปบ้านอันส่วนลายเนี่ยไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับบ้านพระบ้านศีลนี่สิบ่
โดยก็พอไปแบบหมู่ชวนไปก็ไป
อ๋อ
ถ้าบ่มีคนชวนไปก็บ่ได้ไปบ่มีรถ
อืมเอาน้องบ่ได้มีรถบ่สัตว์นี่นะ
บ่มี
รถจักรบ่ได้มีบ่
แบบว่ารถจักรก็บ่มีค่ะส่วนช่วงดำนาน่ะแม่ฮ้างให้ขี่ก็พอได้ขี่อยู่
อ๋อ
แบบเพิ่นให้ขี่เที่ยวไปเที่ยวมาเดะ
โดยโดยโดย
พอให้ได้มาเจาะไม้เท้าอ้ายนะ
อืมมีแต่รถถีบบ่
โดย
อืมรถถีบก็เพื่อไปฮอดก็
โดย
เที่ยงพอดีเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปใส่บาตรแต่เช้าก็อืมอันนี้เฮ็ดขายบ่น้องนี่บ่แบบใดเนาะ
ถ่านนี่
โดย
โดยก็ขายหากซุมื้อนี้ขายยากอ้าย
ทานนี่บ่
แบบว่าเออแม่น อันแบบแถวบ้านนอกเขาเอามาขายหลายเดะ มาซื้อก็เป่าสิบสองพัน
เป่าสิบสอง
โดย
อืมอยากถึกบ่
โดย
เพราะว่าได้มันทานมันหลายเนาะ
โดย
นี่แหละตัวใดกันเนาะสู่ต่อไป
โดย
อืมมีตู้ก็อายุหลายแล้วเนาะเราก็เนาะอ๋อเด้ออืมว่าเป็นอันคนอันดูแลเจ้าตั้งแต่น้อยป่ะเนาะ
โดยเจ็ดแปดสิบเลย โดย
อืมก็ถือว่าสำคัญแม่ผู้หนึ่งนั่นเนาะ
โดย
อืมมีทางไปใส่อีกอยู่บ่เนาะ
บ่มีว่าอันตอนแลงก็หดถ่าน
หดทานนี่บ่
หดตอนเช้าตอนแลง
อ๋อหดทานนี่เนาะ
โดย
อืมอันเฮ็ดยาวๆขลวดนี่สำรถไฟนี่ใช้เวลาจักมือน้อง
อ่าสามมื้อกองนะ
สามมือต่อกอง
โดย
กองหนึ่ง
โดย
อืมใช้เวลาก็ถือว่านานอยู่เนาะโอ้เนาะกองเฮ็ดสองกองเลยบ่อันนั้นก็แม่นบ่ข้างหลังเจ้าน่ะ
บ่แม่นของเพิ่น
ของกับเจ้าบ่
โดย
ของเจ้านี่มีแต่กองเดียวนี้
โดย แบบว่าขวัดตัวนี้เบิดแล้วก็จั่งกองใหม่
อ๋อ อืมอ่านี่เนาะเนาะเฮ็ดต่อไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกองบักใหญ่หนึงประมาณจักสอบน้องเฮ็ด
อ่า เบิดนี่นะ ประมาณถ้ามันใหม่เบิดก็สามสิบปลาย
สามสิบ
โดย
อืมอืมแต่บ่ได้รุดอยู่แล้วสามสิบเนาะ
โดย ก็ประมาณนั้นแหละ
เอาไป <laughs> นั่งอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย
อยู่เก็บถ่านตากแดดกันยังได้
อื
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
มเนาะอืมอืมอืมนี่มันน้องเพิ่นฮ้อนแดดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ต่ออุปสรรคเนาะ <laughs> บ้านเฮ็ดทานเฮ็ดหยังมาแล้วมั่วๆมาแล้วพี่น้องอืมถือว่าชีวิตก็ นักตืบเลยพี่น้องเนาะน้องราตรีอ่ะบ่เป็นหยังเนาะซะเนาะจังใดก็อ้ายก็เป็นกำลังใจให้ทั้งมีพ่อพี่น้องเพิ่นก็
โดย โดย
ติดตามน้องมาโดยตลอดเนาะแต่ว่าน้องอ้ายน่ะบ่เคยเข้ามาถ่ายน้องจักเทื่อ
โดย
มีแต่ติดตามในช่องของสาวบุญมันนา ทั้งบ่เตียงเฮา
โดย
แล้วก็หลายๆช่องนั่นแหละมามื้อนี้ก็ ถือโอกาสดีๆเนาะเข้ามาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำกัน เด้อๆอ่ะจังไดอ้ายสิได้เดินทางเนาะ
โดยอ้ายเดินทางปลอดภัย
ดูอ่ะจังได โดยจังไดก็อ่ะ อ้ายมาบ่ได้มีหยังเด้อมื้อนี้เด้อ
โดยบ่มีหยังบ่เป็นหยัง
เลยไม่อ่ามีแต่มาถามได้ให้กำลังใจเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย โดย
เลยยังสู้ต่อไปเนาะ
โดยอ้าย
อันจังไดก็ ตอนนี้กำลังสิสร้างบ้านเฮือนชาตินี่เนาะ
โดย
เด้อเด้อจังไดก็ฝากขอบบุญขอบคุณทาง อ่า ผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ทั้งพ่อพี่น้องที่ว่าให้กำลังใจน้องมาตลอดเนาะ
โดย โดย
เด้อโดยอ่ะฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะ
โดย ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ช่วยน้องมาโดยตลอด ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้อายุมั่นขวัญยืนทุกๆคน
โดยโดยเนาะอาย
โดยสวัสดี
โอเคพี่น้องเลยเนาะ อ่าสำหรับน้องราตรีครับ เด็กกำพร้าที่ว่ากันแล้วก็แต่ว่ามีทางยายเพิ่นก็รับเลี้ยงโดยมาตลอด ทำแม่เพิ่นผู้หนึงเลยพี่น้องเลย เนี่ยมองเพิ่นอยู่พี่น้องเลยก็เป็นเนาะสะอาดสะอ้านพี่น้องเลย บ่ได้หกบ่ได้เหืออะไรพี่น้องเลย เบิ่งตัวอย่างก็ถือว่า จิตใจทั้งน้องราตรีก็ถือเป็นคนสะอาดพี่น้องเลย มันคือตัวอย่างเลยเนาะ อ้าโอเคแล้วสะอาดกลับกันเด้อ
โดยโดยอ้ายเมื่อดีสบายดี
ดูดูอ่ะ ดูดูอ่ะสู้ๆเด้อน้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งเนาะ
โดย โดยอ้ายคือกัน
ดูอ่ะโอเคน้อง บ่เสียงกับผ่านมา คือเก่าในพี่น้อง ว่าเส้น มาทั้งประทาดอิงห้างเนาะเข้ามาในกะ เวะเข้ามาเล่นน้ำน้องราตรีพี่น้องเอ้ยบ่ได้เคย เข้ามาถ่ายจักเทื่อเนาะมาในกับเพิ่นกะ สวดนี่แหละพี่น้องถมทานอึกทึกอยู่ บ่จักเลดจักลมเนาะพี่น้องเนาะ ขยันเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นผู้หญิงที่ต่อสู้ชีวิตมานานเนาะเริ่มเฮ็ดทานเฮ็ดหยังกะ เจ็ดหรือแปดปีเนี่ยพี่น้องเราเว้ากันนี่นะเนาะ กับอ้ายเราเนาะ อ้ายเพิ่นก็บ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงว่าอยากสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นอีกอยู่แล้วเนาะ อ้ายเราเสียงดีพี่น้องเนาะเราร้องเพลงพี่น้องเอ้ยอยู่ในสาวบุญบ้านนา เอาบ่เสียงก็ติดตามอยู่แต่บ่มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายทำจักเทื่อ สำหรับครอบครัวของน้องราตรีพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็บ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็เนาะ แต่มาบ่ได้มีหยังมาให้น้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยมาก็อัปเดตให้พี่ให้น้องเฮา อ่าได้รับได้ชมนำกันเนาะ ห่างจากหม่องเพิ่นอยู่กับน้องทงก็บ่ได้ไกลกันปานใดดอกพี่น้องประมาณ อ่าร้อยเมตรพี่น้องเนาะย่างไปกับประมาณสองนาทีก็ฮอดแล้วเนาะหม่องเพิ่นอยู่ อ่าน้องทงตอนนี้ก็เฮ็ดทานเฮ็ดหยังพี่น้องไอ้ตอนนี้ อ่าบ่เชียงผ่านมากี่นี่เนาะแต่บ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมหาคลิปของบ่เชียงและให้กำลังใจดูมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามและให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดมาพี่น้องเนาะพี่น้องเอาบ่เชียงก็สิได้ลาไปแล้วพ่อพี่น้องเนาะอายุดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้อ่าตลอดและปลอดภัยมาพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เชียงก็สิได้เอ่ยคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี